แล้ว
ได้พวกหมดแล้ว ตอนนี้เรียนหนังสือท้อง8 เดือนแล้ว
อ๋อ แกจบแล้วไหม
แกเกิดแล้ว
แกลูกปุ่งย่อยตั้ง8 เดือนใช่ไหมให้ออกโรงเรียน
เดี๋ยวออกตำเพื่อ ใช่พอออกเลยพุ่งยุบ
แล้วมึงอีอายุเพื่อในโรงเรียนกับลูกทองอยู่แล้ว
แต่ตำเต้ามาปอมึงเป็นพ่อ กูกลัวไม่แลกได้ตีเกี่ยวอะไรมึงอ่ะ
ก็มันตามวิจัยของนักเรียน เรียนหนังสือไม่ให้มีทองในคณะศึกษาเข้าใจไหม เข้าใจไหมแต่กูบอกนี่ ลูกพุ่งใหญ่ตั้ง8 เดือนแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเรา
โบราณไว้ได้เกิดให้มันเกิด คนทองมึงไม่ให้เกิดเลยมึงทำเพื่อ
แล้วจะนึกนะ ไอ้รู้แล้วอะไรเกิดมันเกิดแหละถ้ามันเกิดขึ้นจริง
ก็เกิดเลยกูที่ว่าเลย พ่อบอกแล้วลูกเจ้าเทินเกิดหน้าเจ้าทงไปเลย ไม่ต้องว่างพอตะเลิงมาแต่จะตายตะวิมีใจใจปลุด
ใจปลุด บาจุน
คอยเล่แต่ล้านกูจะลาดว่าล้านมึงไง
หัน เปลือ
ไม่ว่างเลยของมึงต้องขึ้นอนุบาลก่อนล้านกูไม่ต้องเข้าป.1เลย
ใช่
มันเรียนปลอมแม่มันเกือบปีแล้วลูก อย่างน้อยตักษาต้องได้ไปมั่งเนี่ยนะ แน่นอนนะ
เจ้าแรกนู่เด็กมานั่งกว้างอยู่หน้าโรงมันน่าเกลียด เก่งนะพวกแก้วเด็กได้มาแลนั่งลุงครับผมชอบ นี่ถือว่าเราดีใจไอ้เปียกวันนี้มาเล่นนั่งกรุงเทพ เด็กๆตัวเล็กๆยังมานั่งเล่นั่งเราภูมิใจ
ไม่มาเพื่อแม่มันมัดมา
แรงเดี๋ยวแรง ก็มาแล่ด้วยความสมัครใจ จริงสำคัญแหละ ตึงลูกกันให้เกิดนะในโรงเรียนเลย
ไม่ต้องห่วงมึงเอาลูกเองแต่ลูกกูกูรับผิดชอบเองไง เกี่ยวได้เคย
ลูกสาวได้พวกหมดแล้ว
นั่นแน่
ลูกสาวกี่คน
คนเดียว
เห็นว่าได้พวกหมดแล้ว
ก็นั่นในว่าเทววัฒนานั้นพวกก็มันได้หมดแล้ว
อ๋อ ได้หมดแล้ว
ได้รู้แยะ รู้ผมมาเด้อไหม นุ่งไปหน้านี่
นุกไปหน้า ร้อยจริงของเขากว่าป้า ลูกได้พวกแล้วก็ถือว่าดีไปนะเปียกแต่ว่าแรงเงินแรงไกลก็ไม่หว่า
เพื่อ
เอากาติดไม้กูก็น่ารอย
การที่ได้หนักหน้าเรา
เฮ้ยมึงยืมกูวันนั้นนั่นแหละ
ว่ากูให้แล้ว
เนี่ยกูให้มันพอจะสิ้นเปลือมันยืมตังค์ผม500แล้วให้กลับเป็นมาม่าจ้องห่อ ยืมตังค์500มึงให้กลับเป็นมาม่าจ้องห่อแล้วมันปลีลุดกันเรา
ไม่รู้ลุดไม่ลุดแต่มึงเป็นคนสัญญาเองวันที่กูยืมตังค์มึง500มึงมายืมได้แต่ต้องให้ไวๆ ไม่ทราบว่าคุณจะเอาได้เลยครับ เอาหมูสับด้วยไหมครับ
ตบตายโอ่งเปล่าๆนะ มันตั้มอยู่ในเตียงไง ตั้มใจไอ้ไร เบลอเป็น บาทุนมาตึงในกรุงเทพไปยืนจัดโรบุญนายกแต่น้อยแต่ก็ปันไว้จะจ่าเจ้ย จัดซอย
แล้วปันทำไรไอ้เจียงของประมาณเคยมันตีกล้าจะยืนเหมือนพี่อยู่ เสียเบี้ยเปล่าๆนี่โบนี่แต่ทำเรื่อๆเพ่ ของเบี้ยมาช่วยชาวบ้านไม่ดีว่า ป้าจ่าเจ้ยมายืนเบลออยู่ กูมัดก้อยเลยก็ไม่แรงเลย จัดจ่าเบลอแบบ นุกแล้วรัฐบาลนี่กูเลยรถรุ่นไหนแล้ว
ใช่หลังจะพูดไปนั้นนะ แลกให้ดีเดี๋ยวเพียก
ไม่หน่วยมึงแลย่างโลตาได้แลวันเรา จ้ามาเลย
เจ้าได้ก็
จ้ามา
ยาง
เฮ้ เปลือใบแล้ว ถ่ายองค์เจ้าอยู่เต เจอปองแป้นหนึ่งกูย่างโลน
โลจ้ามา